สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พี่หนูก็มีเจ้า Mounttain Hiker นะครับเป็นเตาแก๊สพกพาขนาดมินิมอลมากนะครับนี่ขนาดก็กระทัดรัดมี hard case นะครับเป็นเคสแข็งครับมีซิปเดี๋ยวเปิดกันดูเลยนะครับนี่ 1 2 3โอ้โห ไฟแรงน่าดูนะครับแล้วก็จะมี คู่มือหรือใบ โลโก้เขานะครับก็ไม่จำเป็นก็วางไว้นี่ครับพร้อมกับสายถักนะครับแล้วก็มีสกรีน ยี่ห้อของ Mounttain Hiker นะครับเราไปดูตัวของมันเลยดีกว่านี่กระทัดรัดดีนะวัสดุดีมากนะครับเป็น stainless steel ทั้งตัวเลยนะครับอ่ะมาดูบั้นท้ายมันนะครับเป็นขาพับที่แข็งแรงนะครับหนามาก3ขานะครับนี่แล้วตัวข้างบนเขาเนี่ยก็มีขาพับได้เห็นไหมกระทัดรัดพับง่ายมากสวยงามมากเป็น stainless steel เป็นขาที่แบบแข็งแรงด้วยนะครับเป็นฟันที่แล้วก็มีหัวเตาเนี่ย3หัวนะครับเป็นหัวฟูกแต่ที่สำคัญที่แบบพี่หนูชอบมากๆเขาออกแบบดีมากกระทัดรัดแล้วเก็บได้ดีนี่ครับ มีที่จุดแม็กไนโตนะครับสามารถแบบกางออกเก็บพับได้นี่เราจุดตรงนี้นะครับเนี่ยสวยงามจริงๆนะครับงานเขาเนียบมากๆเนี่ยครับพับเข้าพับออกแบบไหลลื่นสบายๆแล้วก็กระทัดรัดมากๆนะครับขนาดไซส์เขาก็แค่5นิ้ว6นิ้วกางออกสูงแค่4นะครับแต่ที่ตรงหัวปรับเนี่ยโอ้โหงานแน่นงานดีมากนะครับสกรีนโลโก้ยิงเลเซอร์นะครับเป็นพวกใช้กับเตาแก๊สซาลาเปานะครับเพราะว่าแต่ถ้าเราอยากจะใช้แก๊สกระป๋องก็ได้แต่สายของมันเนี่ยขนาดก็60 เซนสบายๆเลยเนาะสายยาวดี คือให้มาแบบ สวยๆคุ้มๆเลยนะครับนี่ถ้าเราอยากจะใช้แก๊สกระป๋องที่แบบประหยัดหน่อยเพราะแก๊สซาลาเปามันแพงกว่าแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวต่อก็ต้องใช้แก๊สซาลาเปาเนี่ยเราก็ถอดตัวต่อออกมานะครับเป็นตัวต่อแก๊สกระป๋องอันนี้ของNature High นะครับจะดีหน่อยมันก็จะแน่นหนานะครับแต่แล้วแต่เพื่อนๆจะซื้อหัวต่อแบบไหนก็ได้เราก็แค่มาหมุนเข้าไปนะครับนี่ ก็จะใช้กับแก๊สกระป๋องได้สบายๆแล้วก็หาซื้อง่ายตามพวกแมคโครโลตัสนู่นนี่นั่นนะครับเนี่ยขันเข้าไปก็แน่นหนาแล้วก็สวยแล้วก็มีวาล์วเร่งนะครับนี่ เราก็หยิบเจ้าแก๊สกระป๋องใส่เข้าไป นี่ครับ สวยงามทีเดียวแล้วก็โอ้โหมันกระทัดรัดแล้วงานเขาดีจริงๆถ้าใครเห็นตัวจริงแล้วแบบสวยงามมาก นี่เร่งหมุนก็เบามือง่ายมากนะครับกับตัวเร่งหัวแก๊สเขาเร่งกำลังแก๊สนะครับแต่เดี๋ยวจะจุดให้ดูแต่ว่า ถ้าจุดเร่งตรงนี้เห็นไหมฮะ มันไม่เห็นไฟแน่นอนครับเพราะแสงมันจ้าเดี๋ยวไปจุดในบ้านท้ายคลิปด้วยกันนะครับ นี่ลองวางหม้อให้ดูนะครับหม้อก็ไล่หลายไซส์นะครับแต่ไซส์ที่เราพกพาก็ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูตอนจุด ในบ้าน
I love you.